แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ล่มโพนะคะ เพิ่นก็ให้ต่องวดงวดนี้เพิ่นบ่ให้หลายนะคะให้แค่สองคู่ให้น้อยๆเน้นๆเขาคือเขารุดคือรุดนะคะงวดที่ผ่านมาพระอาจารย์ให้แบบนี้นะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมีแปดกับเจ็ดสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ ข้างล่างออกแปดห้าข้างบนออกห้าเจ็ดนะคะเลขวิ่งมาทั้งสองโตวนะคะ นะคะแต่ว่าจับคู่พระอาจารย์จับให้แปดศูนย์แปดหนึ่งเลขออกแปดหาล่างนะคะแล้วก็ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเลขออกหาเจ็ดนะคะบล็อกเข่านะคะสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีกับบล็อกเข่านะคะกับบล็อกเป็นยั้งนะคะเพราะว่า ทุกคลิปเป็นแนวทางนะคะ นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะพระอาจารย์ให้มาแล้วให้มาแค่สองคู่นะคะ จะเป็นโตใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ล่มโพงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ ค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหล อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วบางหันมีคนโทรเข้ามันก็เลยบ่ได้ยิน
แนวทางของพระอาจารย์นี่รู้สึกว่าจะเข้าเลขวิ่ง
มีคนโทรเข้า
ให้วิ่งแปด กับเจ็ดบนล่างมาทั้งสองตัวเลยข้างบนออกห้าเจ็ดข้างล่างออกแปดห้า
มันมาแต่แบบนี้แหละมันเป็นก็บ่เขาจับปูว่าถือ
จับคู่กับ
เอา
บ่เป็นหยังค่ะบ่เข้ากับบ่เป็นหยังเป็นแนวทางค่ะมีเข้ามีหลุดค่ะ
แต่ว่า ขอตอบที่ตู้ทุกคนเด้อ อันนี้ลงทุนน้ำมัน เจียตาต่างมันบอกเลข มันเข้าเลขนี่เนี่ยผมมาสี่งวดห้างวดเหรอหกงวดเหรอ เออจับปูมันเต็มเดียวแล้วเที่ยวกับ พุทธสิแม่ เออเลข ตรงไปนั่นกับมันบ่ได้ออกเนาะมันหลายตัวเนาะ
ค่ะ
เดียวไปกับเป็นหลายตัวนะมันก็เลยบ่ได้เว้ามันก็เอาตัวเขาเว้า เออ อย่างวันนี้ที่ ลงให้หน่อยเอา ยังละครู
จังละคู่นี่
ปรับสูตรใหม่
บนล่างหรือล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งบอกค่ะพระอาจารย์หรือจังใดค่ะ
ครับ ก็ตัดสิจับสูตรแต่ว่าเลขตั้งแล้วก็คือเก่าแต่จับคู่ที่มีหน่อยลง ยังละครู ที่รอเอาโครงไทยอีกแต่หนึ่งที่ที่ เราเบิ่งโตนี่ ตัวตัวนี้ที่ลงไปให้ เบิ่ง โครงไทย แล้วก็อยู่เป็นเลขหลายตัวถ้าลงตัวนี้ มันก็ติดเป็นเลขหลายตัวนะยันเป็นเลขหลายตัว เดี๋ยวหน่อยๆสักกัน
เลขวิ่งเลขแล่นตัวได้ค่ะพระอาจารย์
เออเลข เลขวิ่งแรงติดจับอ่าเอา เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
เออจับคู่ให้
เจ็ดกับแปดนี่เน้นตัวได้ค่ะพระอาจารย์
เจ็ดหก เออเน้นแปดเอ้ยเน้นเจ็ด
เน้นเลขเจ็ด สามารถวิ่งได้บนล่างมันบ่ค่ะ
เออเน้นเจ็ด แมน วันนี้ก็เลยจับคู่ให้เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เน้นที่เจ็ดแปดเด้อ
เน้นที่เจ็ดแปด เลข
อ่าเลขสามตัว หก เจ็ดแปด
หก เจ็ดแปด
เจ็ดห้าหก
เจ็ด ห้าหก
ใส่กูสีเหลืองนี่จ้าดอกเลย
เน้นที่ หก เจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
ย่างละย่างละคูเลยนี่ย่างละคู รอเบิ่งโลกเลขมันมันเลขมันมันเลขมันตัวเดียวกันตัวกันมันมันมันตกตัวเดียวกันมันตรงตัวเก่า ก็รอเบิ่งว่ามันติดสิจับไปแบบไหนรอพิจารณามันดู ตัวนี้เป็นตัว ที่มันออกมาหั่นน่ะสุดออกมาหั่นน่ะ อ่าออกมาหั่นมันจับคู่ให้ อ่า หกเจ็ดเนาะ
เมิดแล้วมันบ่ค่ะพระอาจารย์
เออบ่แล้วเลขชุดนี้ มีเท่านี้อะไรจับไว้เมื่อไร
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง แนวทางของพระอาจารย์ล่มโพ งวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหก เลขวิ่งเลขแล่นสามารถวิ่งได้บนล่างมีเจ็ดกับแปดเน้นที่เลขเจ็ด จับคู่ให้เจ็ดหกเจ็ดแปด เน้นที่เจ็ดแปดเลขสามโตหกเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกเน้นที่ หกเจ็ดแปดตรงกันบ่ค่ะพระอาจารย์
ตรงอยู่
แล้วโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็จังจะให้เลขความฝันมาปนแม่นบ่ค่ะ
แน่นเลยของขวัญน้ำปน
อ้าวนนทิยาบ่รบกวนพระอาจารย์แล้วค่ะขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างพระอาจารย์ร่มโพธิ์กับนนทิยานะคะเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะเพิ่นว่าให้ซาก็สิว่าลอกการบ้านเลขมันก็มาหลายทางหลายสูตรหลายอาจารย์ มันก็มาคล้ายๆกันแต่ว่ามุมมองของคนค่ะมาคือกันกับว่าลอกการบ้านนะคะ ก็แล้วแต่หลายคนหลายความคิดหลายมุมมองนะคะ แต่ว่าสำหรับนนทิยานนทิยาว่าเลขมันมีสิทธิ์มากคือกันได้ถ้าบ่จังสั้นก็สิว่าเขาหลายอาจารย์นะคะคันมาอาจารย์หนึ่งตัวหนึ่งอาจารย์หนึ่งตัวหนึ่งมันก็จะเข้าแค่คลิปเดียวอาจารย์เดียวนะคะ สรุปว่ากับมาคล้ายๆกันได้ทุกอาจารย์นะคะบ่ผิดเด้อค่ะ อ่าสรุปว่าแนวทางของอาจารย์ล่มโพปล่อยต่องวดงวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกนะคะเพิ่นก็ให้ น้อยๆเน้นๆให้แค่สองคู่นะคะบ่ให้หลายคู่นะคะเขาคือเขารุดคือรุดนะคะเพราะว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอบ่สามารถรู้นะคะว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะเพราะว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะชอบก็ค่อยจัดบ่ชอบเฮาก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงนะคะ นะคะสำหรับ <coughs> สำหรับนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์ล่มโพงวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนวิ่งเจ็ดกับแปดสามารถวิ่งได้บนล่างตัวเน้นก็คือเลขเจ็ด จับคู่ให้กับเจ็ดหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกนะคะตัวเน้นเน้น ของเลขสามตัวคือหกเจ็ดแปดนะคะ เลขสองตัวก็คือเน้นเจ็ดแปดนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะในนี่จะแตกสองตัวหรือแตกสามตัวบ่มีผู้ใดรู้นะคะทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์ล่มโพงวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกนะคะ